อ่ะ แม่ย่าพารวยครับ ฮานอย วี ไอ พี ครับวันพฤหัสพฤหัสที่แปด
หกสอง
นะกดไลค์ก็ติดตามครับแม่ย่าพารวย โชคโชคมันมันครับลำลำเรื่อยๆกันสุขทุกคน เอามาเบิ่งกันครับวันนี้แม่ย่าพารวยเอาหวยเด็ดหวยดีมาฝากครับ ฮานอย วี ไอ พี ครับวันพฤหัส
แปดสี่ แปดหก เจ็ดหก แปดหก สี่ห้า เจ็ดหก ได้แล้ว สี่สามสองสาม เจ็ดหกได้แล้ว ใส่ศูนย์ก็บ่มี อิหยัง ไปกรีดยาง
อ่า
แน่
วิ่งรูดมาก่อนครับ
<laughs> ไม่ลืม อ้าวแปดสาม ห้าสามนี่ ศูนย์สอง ไม่ลืมเลขตัวหนึ่ง เลย
อ่ะหาตัวมันมันครับ มีสองสามหาสาม สี่สอง ศูนย์สองแล้วก็แปดสองครับ อ่ะกดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย อ่ะวิ่งรูดครับแปดกับเก่าด้วยครับเด้อ โจกโชคมันมันสุขสุขคนครับ เราลำแล้วด้วย แม่ย่าพารวยมานี่ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มันเลขลาวเนาะ